เอามามาดูรุ่นต่อมานะครับ จะเป็นรุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเป็น Wildtrak Stormtrak นะครับ ตัวนี้จะมีสอง สองเครื่องยนต์นะครับ อ่า ตัวนี้จะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือเป็นตัวขับ สอง กับตัวขับ สี่ นะครับ ตัวขับ สอง นะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ตัว ตัวขับ สี่ นะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพามาชมเลยครับ ปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพิ่มสี หมื่น ถ้าเพิ่มสีพิเศษจะเพิ่ม หมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ พร้อมตัวอะคริลิกข้างบนที่มา เป็นตัวคำว่า Ranger นะครับ ที่มาจากโรงงานเลย กระจังหน้าแบบใหม่ออกแบบแบบใหม่นะครับ เป็นตัวรมดำพร้อมกล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมตัวฉีดน้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่กระจังหน้าตัวนี้จะเปลี่ยนไป มาพร้อมไฟนะครับ วิ่งกลางวันไฟส่องสว่างพร้อม ไฟสูงนะครับ ตัวนี้มาใหม่ นี่กระจังหน้าเฉดสีใหม่ มาพร้อมขีดแดงนะครับ ขีดแดงตรงนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดเหมือนเดิม ด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวสีเทากราไฟต์เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ อย่างที่แจ้งก็คือ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขอบดำตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลย ล้อขนาดของเขาจะเป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ ยางที่แถมมาให้ปีนี้ก็เป็นยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิมนะครับ ยาง สอง ห้า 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 ยี่สิบ นะครับ แต่แม็กของเขานะครับ เป็นแม็กของ Ford เลยนะครับ จะมีตัว signature ของเขาจะมีตัวขีดสีแดงตัวนี้มาให้เลยนะครับ ดิสเบรกก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ ปีกนกอิสระคอยเหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างนะครับ อย่างที่แจ้งก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับกำลังแรงม้า สองร้อยสิบ นะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมนี่สวยมากๆนะครับ ก็เป็นตัว รุ่นของเขานะครับ Stormtrak ตัวสีดำขอบสีแดงนะครับ ต่อมานะครับกระจกด้านข้างนะครับ กระจกด้านข้างของเขาก็จะเป็นกระจกสีดำนะครับ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในของเขานะครับ ตั้งแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวตะเข็บสีแดงนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ ambient light นะครับ ขอบสีเงิน นะครับ พวงมาลัยเช่นเดิมนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นี่ เป็นพร้อมโหมด Stop and Go Cruise Control อ่าเตือนการออกนอกเลนนะ หน้าจอนะครับ คนขับตัวนี้ แปด นิ้ว หน้าจอกลาง สิบสองจุดสี่ นิ้วเหมือนเดิม แต่ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ ตัวนี้พร้อมระบบถอยจอดมาพร้อมเบรกโฮนะครับ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อจะมี สองเอช สี่เอช สี่แอล เหมือนเดิม นะ เหมือนเดิม ระบบขับขี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเกียร์พวกนี้จะเปลี่ยนไป ภายในสีดำดูดุมากนะครับ แล้วก็ เบาะของเขานะครับ เบาะตัวนี้ก็คือเป็นเบาะ อ่าหนังพร้อมเบาะหนังกลับนะครับ เป็นเบาะ ตัวนี้ Alcantara นะครับ เหมือนคล้ายๆของตัว Raptor นะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ มีด้านข้างนะครับ อ่ามาดูตัวตกแต่งพิเศษกันบ้างนะครับ ในเรื่องของราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้ก็คือตกแต่งพิเศษนะครับจากโรงงาน ถ้าเป็นด้านบนนะครับ สามารถแกะสลักแล้วก็สลับสามารถมัดจักรยานด้านหลัง เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆเหมือนตัว นี้นะฮะใส่จักรยานใส่นี่ได้ อ่าเดี๋ยวซูมไปดูคันสีขาวนี่นะครับ สลับแล้วจะเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ อ่า ตัวด้านบน ได้ มี แบบ อ่ายึดล็อกนะครับ แต่ว่าเราแกะแล้วก็สลับสองข้างนะ ด้านในก็เป็นอ่า แอร์ สามารถปรับ แอร์ด้านหลังได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีพร้อม spare ไฟไว้นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า สี่ร้อย วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาอีกอย่างนะครับ นี่ไฮไลท์อีกตัวเลย ตัวนี้จะมีมาจากโรงงานหรือลูกค้าไม่เลือกก็ได้นะครับ จะเป็นตัว roller lid นะครับ มาจากโรงงานเลย พร้อม roll bar นะครับ ตัวนี้ปรับได้ ถึง ห้า step นะครับ เราสามารถกดตัวนี้แล้วก็เลื่อนนะครับ ปรับได้ ห้า step เลย ตัว roller lid ตัวนี้จากโรงงานนะครับ หรือลูกค้าไม่เลือกก็ได้นะครับผม แล้วก็ตกแต่งอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวสติ๊กเกอร์ใหม่ ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาพร้อม blind spot เหมือนเดิม ตัวกันชนท้ายก็จะเป็น มาพร้อม ตัวเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็เป็นตัวกันชนสีดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ นี่ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ราคา ค่าตัวของเขานะครับ ราคาถ้าเป็นตัวขับสองนะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันบาท ถ้าเป็นตัวขับสี่นะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าสีพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาสอบถามในเรื่อง อ่าชุดแต่งนะครับ ของแถมตัวนี้กับผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมกันต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับมาดูรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเหลือง ถ้ารุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่องของเขาจะเป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอกลักษณ์ก็คือเป็นตัวชุดแต่งเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ล้อก็เป็นตัวล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อแม็ก Goodyear ยาง Goodyear นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo ตัว signature ของเขาอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งเหมือน Wildtrak อ่าตอบโจทย์สายแคมปิ้งสายปั่นจักรยานนะครับ พวกเรือพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่าน่ามาดูด้านในนิดนึงนะครับ เนี่ยด้านในของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า e-shifter นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed หน้าจอกลาง สิบสอง นิ้ว นะครับ หน้าจอคนขับ สิบสอง นิ้วเป็น push start พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็เบาะของเขานะครับ เบาะหนังดูไฮไลท์นะครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเหลืองเป็น Wildtrak นะครับผม นี่ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลัง ก็คือรูปลักษณ์ นะครับ ง่ายๆเลยข้างในก็คล้ายๆเหมือนตัว Wildtrak ทั่วไปเออเหมือนตัว Everest ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นตัวชุดตกแต่งเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ก็มี moonroof sunroof มาเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนครับ นี่ ชุดแต่งพวกนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวโทนสีคิ้วนะครับ มาพามาดูด้านหลังต่อนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายของเขานะครับ เป็นตัวไฟท้าย signature เหมือนตัว Everest ทั่วไปนะครับ อย่างที่ผมแจ้งตัวนี้ก็คือเป็นตัวขับสี่นะครับ ขับสี่แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ Everest แล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคำว่า Wildtrak นะครับ สปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกตัวที่ สาม ปัดน้ำฝนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มี ผมแจ้งถ้าลูกค้า นะครับ ท่านใดสนใจแนวทางการแต่งวันนี้สามารถติดต่อได้เลยครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ เดี๋ยวผมพาไปเร็วหน่อยครับ วันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกนะครับ ทางพริตตี้เขากำลัง ขึ้นมาโฟนนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นตัว Everest Wildtrak นะครับ สวัสดีครับ